นายอำเภอชะอำจัดกิจกรรม Kick Off โครงการอารยเกษตรค่ะ วันที่ 17 มิถุนายน 2567 ที่ผ่านมา นายแก้วคงวงศ์นายอำเภอชะอำ เป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off โครงการอารยเกษตรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 ในโครงการชาวบ่อใหญ่รวมใจสร้างเส้นทางแห่งความดี สร้างวิถีแห่งความพอเพียง ณ บ้านบ่อใหญ่ หมู่ 3 ตำบลบางเก่า อำเภอชะอำ จังหวัดเพชรบุรี โดยมีหัวหน้าส่วนราชการ กำนัน ผู้ใหญ่บ้าน เทศบาลตำบลบางเก่า และชาวบ้านบ่อใหญ่ เข้าร่วมกิจกรรมเป็นจำนวนมาก สำหรับโครงการอำเภออารยเกษตรเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสมหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567 เพื่อให้อำเภอกลุ่มเป้าหมายจำนวน 80 อำเภอ น้อมนำแนวพระราชดำริมาประยุกต์ใช้แก้ไขปัญหาความเดือดร้อน พัฒนาคุณภาพชีวิต สร้างรายได้ให้กับประชาชนในพื้นที่ ภายใต้ความร่วมมือระหว่างภาคีเครือข่ายทั้ง 7 ภาคี ในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนของประชาชนตามหลักอารยเกษตรสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน ภายในกิจกรรมได้มีการแจกต้นพันธุ์กล้าพริกและพันธุ์ไม้ต่างๆ ให้แก่ผู้ร่วมกิจกรรม นายอำเภอชะอำได้นำผู้เข้าร่วมกิจกรรมร่วมกันปลูกต้นไม้ บำรุงรักษา พรวนดิน รดน้ำ บริเวณทางนี้มีผลผู้คนรักกัน พร้อมกันที่นายอำเภอชะอำได้นำเข้าร่วมกิจกรรมร่วมกันถ่ายภาพ พร้อมถือธงตราสัญลักษณ์งานเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสพระราชพิธีมหามงคล เฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 28 กรกฎาคม 2567